Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอ้ก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะเจซี่สล็อตนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อน วันนี้ผมก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะโบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เนี่ยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะมันจะมีบอกสูตรของแต่ละเกมด้วยนะว่าเล่นยังไงบอกกันเข้าไปแล้วก็วันนี้ผมก็มาเล่นเกม เพอร์ซิอุสนะ ชื่ออะไรเพอร์ซิอุสน่าใช่เลยทุกคนอ่านผิดเอ้ยนี่ไงเพอร์ซิอุสโอเคก็วันนี้ผมก็มาเล่นนะเพื่อนตามกลุ่มโบนัสไทม์มานะ ก็เอาทุนมา600เลยเพื่อน วันนี้คือแบบว่า เอ้ยไม่ใช่วันนี้ดิ เมื่อเช้าผมรวยมา รวยจากไอ้นี่มาไอเกมค็อกเทลเพื่อน ก็ปะเริ่มที่ bet 7เลยละกัน ขอเริ่มที่ bet 7เลยละกันเพื่อนๆสวยงามยังไงต่อยังไงต่อ โอ้โหกูไม่เคยเล่นด้วยแต่กูขอลองหน่อยละกันตามกลุ่มโบนัสไทม์มาทำไงได้ล่ะเฮ้ยสวยงามเงียบเงียบเก็บเงียบเก็บอย่าบอกนะว่าใช่อ่ะอย่าบอกนะว่าใช่อ่ะโหลกูขอลด bet 5ก่อนละกันไอ้เหี้ยไม่ไหวเลยสวยงามดอกนี้โอ้โหดูตัวคูณดิทุกคน14คูณ14 บาทแล้วยังไงต่อโอ้โหแล้วดอกนี้คูณ19โอ้คูณโหดดีนะโอ้เพื่อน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 14 บาทแล้วดอกนี้ โอ้โห ดอกนี้อยู่ๆก็มา134 บาทนะเพื่อนเอ้ยโอ้ bet 5นะนี่ โอ้โหกูขอลด bet เลยแล้วกันไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมนึกว่าจะหมดไงผมก็เลยลด bet ลงมาจริงๆแล้วสูตรผมมันให้เริ่มที่ bet 7นะถ้าเกิดแบบว่า ทุนประมาณ500-600ประมาณนี้ ก็เริ่มที่ bet 7แล้วกันเพื่อน เพอร์ซิอุสนะเฉพาะเพอร์ซิอุสนะอย่าไปเล่นเกมอื่นนะ ก็ ผมเพิ่งได้มาจากวงในนี่แหละเพื่อนๆก็ รุ่นน้องผมให้มานะ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะอะไรขนาดนั้นอะ เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวเจ้าของเว็บเขาไม่เล่นนะเดี๋ยวถ้าเกิดรู้ตัวขึ้นมาจะโดนนะ เผื่อเขาสร้างเก็บผมด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ช่างมันไม่เป็นไร ผมมัน ผมมัน สิโตอยู่แล้วน้องๆไม่อยากจะพูดโม้เยอะแยะประมาณสลัดนะดอกไอ้เหี้ยพูดมั่วพูดผิดไปหมดแล้วมาขอดูสักหน่อยเถอะว่าตัวไหนมันแพงสุดๆนะ นี่เลย3ตัว5บาทนี่3ตัว1บาท นี่3ตัว2บาทไอ้นี่3ตัว3บาทเอ้ยอันนี้น่าจะแพงสุดๆนะเพื่อนๆสัตว์ประหลาดนี่ สัตว์ประหลาดน่าจะแพงสุดๆนะเพื่อนๆเอ้ย เฮ้ยหรือว่าดาบวะ มีหรือเปล่าอุ้ย หูวายมาอย่างเยอะโอ้โหแต่ไม่มีตัวต่อเพื่อนเอ้ยเบ็ด7ด้วยนะมึงยังไงต่อ โอ้อันนี้3ตัว2บาทไม่ผมว่านี่เยอะสุดนะไอ เนี่ยตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยเพื่อน ก็ดอกนี้มาเลยจ้าโอ้โหไม่มีตัวคูณนี่ไงคูณ4มาเลยจ้ายังไงต่อเลยจ้าสวยงามคูณ8เข้ามาแล้วคูณ8เข้ามาไม่มีตัวต่อแล้วโอ้โหได้มา22บาทเอง ไอ้เหี้ยก็เพื่อนๆเร็วๆนี้ผมจะมีการไลฟ์สดเด้อ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ก็ อยากให้ เพื่อนๆเข้ามาดูกันเยอะๆนะ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อ สวยงามสวยงามโอ้โหแล้วดอกนี้ไอ้เหี้ยสุดติ่งกระดิ่งแมวเจน ก็ได้เรื่องอยู่นะ ก็ได้เรื่องอยู่นะเพอร์ซิอุสเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อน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 เอ้ยมันไม่ลงไงนะ เอ้ย จะลองให้เร็วนะ สวยงามเป็นไงเล่าเข้าแล้วเข้าแล้วจ้าเข้าแล้วจ้าเบ็ด7ด้วยมึง โอ้โหไอ้คูณ9เข้ามาแล้ว ยังไงต่อแล้วดอกนี้ไม่แตกแค่นะ มา มันต้องพร้อมแล้ว12แล้วคูณ12แล้วยังไงต่อ อุ้ยมันต้องมาดอกนี้ยังไงยังไงอุ้ยมาแล้วคูณ12เข้ามา25บาทยังไงต่อ เฮ้ยแต่บอกอย่าบอกนะว่าแจกไม่ถึง500นะเพื่อนเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย ไอ้เหี้ยแต่มันก็เข้าง่ายนะเพื่อนไม่ได้เข้ายากอะไรขนาดนั้นนะ สวย285บาท โหเย็ดเค ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ อีก2หมุนยังไงละดอกนี้สวยงามคูณ23คูณเยอะอยู่นะเพื่อนคูณเยอะอยู่นะดอกนี้ เฮียได้มาเท่าไหร่390กว่า400นะ ก็ได้เรื่องอยู่นิดหน่อยพอได้อยู่ ก็ทุนมา ขาดทุนมา600 อันนี้ก็ได้กำไรมานิดหน่อยแล้ว800กว่าบาท ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะเจ็บจอนะ ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุ18ต่ำกว่า18ก็ควรได้รับคำแนะนำนะแล้วก็ใช้วิจารณญาณการรับชมด้วยโอ้โหพูดผิดไม่ได้พูด ผมไม่รู้เรื่องนะเพื่อนก็ ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดเด้อ ก็ปั่นจักรยานในการรับชมแล้วกัน นอนโอเคหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพื่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อน จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อ มาดิ ขอเปิดเทอร์โบหน่อยละกันเพื่อน สวยสวยสวยเฮ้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 ยสวยงามดอกนี้คูณ4มาแล้วจ้าอุ้ยเอ้าเพื่อนๆ โอ้ เอ้าเข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้วจ้า เฮีย สุดติ่งสุดติ่งว่ะเฮ้ยสุดติ่งว่ะเฮ้ย โหมาดิจ้า ก็มาสิจ้า ก็มาสิจ้าโอ้โหมาดิมาดิคูณ6เข้ามาเลยจ้า ยังไงต่อละจ้าแล้วดอกนี้เฮีย เฮ้ยเฮ้ยสวยงามคูณ6คูณ9มาเลยจ้าสวยงามเคมาต่ออะไรต่อยังไงโอ้โหวายติดแต่ไม่มีตัวต่อโอ้โหเกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่านอน ยังไงยังไงแล้วดอกนี้สวยงามคูณ14เข้ามาแล้วโอ้โห100กว่าบาท มาแล้วเจ้ามาแล้วเจ้าแล้วดอกนี้ได้มา193 บาทนะ ได้เรื่องอยู่เพื่อนเอ้ยสวยงาม มันมาแล้วจ้ามันมาแล้วไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ไอ้หวัง โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกินปุยมุ้ยอ่ะเฮ้ยเพื่อนเกินปุยมุ้ย โอ้โหแล้วดอกนี้ดอกรวมๆได้มาโอ้ได้น้อยกว่าตาที่แล้วนะเพื่อนเอ้ยได้น้อยกว่าตาที่แล้วนะ ตาที่แล้วได้มา390กว่าบาทน่าใช่มั้ง แต่ดอกนี้ได้มา300กว่าบาทเองนิดๆหน่อยๆเอง ขอปิดเทอร์โบแล้วกันก็ มา ขึ้น bet เลย เป็น bet 10เลยเพื่อนไม่ได้หวั่นอยู่แล้วขอสัก30หมุนไปก่อนแล้วกัน สัก30หมุนไปก่อนนะเพื่อนเลย สวยงามยังไงต่อ ยังไงต่อเราดอกนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงียบนะเฮ้ย อย่างเงียบนะเฮ้ยน้องๆน้องๆเอ้ยอัลโหลกูขอจิบน้ำก่อนแล้วกัน สวยงามอุ้ย ได้อยู่คูณ8มาแล้วจ้า โอ้โหแต่ไม่มีตัวต่อนะเพื่อนเอ้ยโอ้โหมาสวยงามอะไรต่ออะไรต่อไม่มีเฮ้ยทำไมมันคอมโบไม่เหมือนตาที่แล้ววะทำไมหรือว่าจะแบบว่าเข้าฟรีปุ๊บแม่งรีเกมเลยอ่ะ สูตรกูก็ต้องรีใหม่หรือเปล่าเนี่ยโหลอุ้ยมาแพงหรือเปล่านะ ไม่มีคอมโบเลยว่ะเพื่อนเอ้ยเซ็งว่ะเฮ้ยเกือบเข้าอีกตัวเดียว ไม่ไหวแล้วกูเปิดเลยแล้วกัน สวยงาม ยังไง มาดิมาดิลุกมาดิมาต่อหรือว่าไม่มานะ ปิดเทอร์โบเปิดเทอร์โบอย่างนั้นแหละมา สวยงามดอกนี้ ยังไงต่อละลูกยังไงต่อละลูกรัก เหลือ800กว่าบาทแล้วยังไงเนี้ยฮัลโหล ยังไงเนี้ยจาก1,000กว่าบาทฮัลโหลเหลือ800มึงแดกกูไปแล้วเนี่ย เฮ้ยจริงๆแล้ว bet 10มันต้องเข้านะเว้ยเฮ้ย ในสมุดเนี่ย กูจดไว้เนี่ยฮัลโหล ก็ ผมอยากจะบอกว่า สูตรผมมันมีเยอะเลยนะ สูตรโกงด้วย นี่แหละแต่สูตรโกงแม่งวันนี้ดูดิมันเหมือนจะ ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ เดี๋ยว อีกทีนึง เดี๋ยวผมจะขึ้นแล้วจะขึ้น bet แล้วเพื่อนเอ้ย ขึ้น bet นี่ก็คือแบบถ้าเกิดมันเข้าอะไรปุ๊บแบบว่ามันแตกโบ๊ะบ๊ะมาเนี่ยคือแบบได้จังหนับเลยนะเพื่อนเพอร์ซิอุสเนี่ยจริงผมบอกให้ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นเกมมาลายทุนเท่าไหร่ก็ขอนเข้ามาได้นะ ก็เร็วๆนี้จะมีการไลฟ์สดนะเพื่อนก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะเพื่อนๆผมจะได้ไม่เหงานะสวยงามแล้วดอกนี้3 บาทมาแล้วจ้าไม่มาต่อขอสัก10หมุนไปถ้าเกิดไม่มาเดี๋ยวกูขึ้น bet ละไม่มากูขึ้น bet ละสวยงาม เฮ้ยยังไงเพื่อนยังไง เหลือ7หมุนสวยงาม3 บาทคูณ3เข้ามาแล้วโอ้โหเจต่อสวยคูณ6เข้ามาจ้าใส่ไป5 บาทยังไงต่อ <laughs> แล้วดอกนี้6 บาทแล้วมาเลยจ้า เหลือ700แล้วเพื่อนเอ้ย ถ้าเกิดมันไม่มาเดี๋ยวกูจะ ขึ้น bet แล้วนะขึ้น bet จริงๆเลยมาสวยคูณ5มาสวยยังไงต่อแล้วดอกนี้โอ้โห2 บาทเอง ไม่เป็นไรเยี่ยเดี๋ยวตาหน้ากูขึ้น bet แน่กูขึ้น bet แน่หมดหมุนเนี้ยกูขึ้น bet แน่นอน หมดหมุนเนี้ยกูขึ้น bet แน่นอนน้องๆเอ้ยไม่ได้วันอยู่แล้วกูขอเป็น bet ยี่เลยละกันมาปั่นเองด้วยไม่เปิดเทอร์โบไม่เปิดเทอร์โบแล้วไม่เปิดมงไม่เปิดหมุนแล้วสวยงามแล้วดอกนี้27 บาท bet ยี่อุ้ยเพื่อนๆโอ้ เห็นไหมผมบอกแล้ว เห็นไหม ถ้าเราขึ้น bet เนี่ย แล้วคือแบบถ้าเกิดมันเข้าตรงจังหวะโบ๊ะบะของมันนะ คือแบบแจกหนักมาก โอ้โหเมื่อกี้ดอกเดียว bet 20ก็คือแบบใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ไอ้เหี้ยมา1,200แล้วยังไง1,300แล้วยังไง1,400 1,500 1,600ขอจิบน้ำนิดนึงเพื่อน อุ้ยสิ โอ้เพื่อน7,000เลยนะ7,047 บาทนะเพื่อนเอ้ยโอ้โห สุดเต็งไม่เล่าละดอกเดียวโอ้โหโคตรชอบเลยโคตรชอบเลยเมื่อกี้ bet เท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมดูสมุดแป๊บนึง bet เท่าไหร่วะ ยังไงนี้ เดี๋ยว bet สี่ bet 50นี่หว่าเพื่อน มา bet 50สัก10หมุนไป มันต้องมาอยู่แล้วแหละโหลมันต้องนี่ไงมาแล้ว10 บาทยังไงต่อคูณโอ้โหตัวคูณ5,400เพื่อนเพื่อน5,400ฮัลโหล ฮัลโหลยังไงครับเนี่ยเอ้ยเกินไปหรือเปล่าโอ้ยแม่งมาว่าดอกเดียว กดไม่ถึง5 ทีเพื่อนๆเอ้ยดอกนี้ได้มา5,400นะเกมใหม่มันแตกจริง แบบไหนสูตรโกงของผมอะ สูตรโกงผมได้จริงเอาทุนมา600แตก12,000เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เอามา600แตก12,000เนี่ยนะ ไอ้เหี้ยสูตรโกงนี้แม่งได้จัดเลยเพื่อนไม่อยากจะโม้นะ ก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ อยากจะบอกว่าในกลุ่มโบนัสไทม์มันจะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกเดียวของแต่ละเกมนะแล้วก็มีสูตร แล้วก็เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีสูตรแบบว่าแนะนำให้เล่นแบบปั่นอย่างนี้ bet เท่าไหร่ทุนเท่าไหร่ มีแนะนำหมดเลยเพื่อนๆก็ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ไอ้เหี้ยแตกมา12,000นะดอกนี้ยังไงจะเข้าหรือเปล่าเลยสามเฮ้ยโอ้โหไม่เข้าเอ้ยแล้วมึงจะอ้าปากหาพ่อมึงเหรอฮัลโหล เพื่อนเอ้ยโอ้โหเหี้ยเกมใหม่คือแบบอ่ะขอสัก80หมุนไป มาไม่ได้หวั่นอยู่แล้วนั่งแอคเลยมาเพื่อนๆไม่ได้หวั่นอยู่แล้วมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงต้องเข้าแบบดอกหนักๆแล้วล่ะไอ้เหี้ย บวกมา10,000 กว่ากูไม่ได้หวั่นอยู่แล้วถ้าเกิดจะหมดอะไรก็แล้วแหละไอ้เหี้ย สวยยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือ500เอ้ยเหลือ10,000แล้วยังไงต่อเนี่ยเฮ้ยเพื่อน เพื่อนเดี๋ยวปิดไปก่อนมึงไวเกินนะโหล มาหน่อยดีมะ เฮ้ยเหลือ 9,000 แล้วเพื่อน 9,900 แล้วเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยโหล ไม่ไหวแล้วกูต้องกดเองแล้วล่ะไอ้เหี้ย กูต้องกดเองแล้วล่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวเริ่มสักที่ bet 4แล้วก่อนแล้วกัน bet นะ เยี่ยขอรีเกมแล้วสัก10หมุนแล้วกันเพื่อน เปิดเทอร์โบด้วยจะได้ไวๆนะ ยังไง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 กูปิดดีกว่าแม่งไวเกิน ไอ้เหี้ย มา เมื่อกี้อยู่ bet ที่50ใช่ไหมเพื่อนมา bet 50ใช่ไหม เดี๋ยวกูขึ้นเลยนะ บวกมา 9,000 กว่าเนี่ย สวยงามเหรอน้องเอ้ย พี่จะรักน้อง คนเดียว และจะไม่แลเลี้ยว ใครอีกเลย แหมหยอกเล่นหยอกเล่นเพื่อนก็เร็วๆนี้ก็จะมีการไลฟ์สดเหมือนกันนะเพื่อนก็ฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกัน ใครที่ชมคลิปผมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนๆก็น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำเด้อ ไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามเด็ดขาดนะดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ ก็ชิวๆน้องๆแต่ตอนนี้ เฮ้ยเพื่อนๆ ถอนดีหรือเปล่าวะเฮ้ย ถอนดีหรือเปล่า ไอ้ยี่เหลือ8,500แล้วนี่อะโหล มา10ไม้ ดูไปถ้าเกิดมันเงียบกริบก็คือแบบ กู ก็จะพอแล้วกูก็จะถอนแล้ว ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วนะ เหี้ย จากหมื่นกว่าจาก 12,000อ่ะ เหลือ 8,000กูจะหลุดไอ้เหี้ยเกินไปหรือเปล่าอะโหล เกินไปหรือเปล่าเหลืออีก3หมุนยังไงนี้ ยังไงนี้ มาเพื่อนมา สวย15 บาทยังไง คูณ7ด้วยสวยหนูคูณ 7,200มาเลยจ้ามันมาอีกเลยจ้า มากูถ้าเกิดขึ้นหมื่นปุ๊บกูเลิกเลยอ่ะเลิกจบทุกคนก็ พอนะเพื่อนเดี๋ยวแม่งจะดูดไปดอกนี้ได้มา 2,235 บาทนะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันก็ขอตัวกลับไปก่อนแล้วกัน bye bye นะเพื่อนๆก็ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ก็ไปก่อนแล้วกันเพื่อนๆ bye บุยบุยบุย <laughs> บวกมาหมื่นกว่าเพื่อนๆเอาทุนมา600นะเพื่อน และก็คือแบบว่าแตกดอกหนึ่งนี่คือแบบโหดจังเลยอ่ะคือแบบเราเล่น bet เยอะไงก็คือแบบ สูตรอ่ะใครอยากรู้สูตรใครอยากได้สูตรก็เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ผมตามผมกันเข้ามานะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยก็ไปก่อนแล้วกันบวกมา11,100นะก็เอาทุนมาแก้600ไปแล้วบ๊ายบาย มาอะไรก็มา